ไว้นะครับ ก็เรียกว่ามีถือครอบครองสป2อันนี้จะง่ายเป็นใบอนุญาตให้มีและ
อือฮึ
ชั่วคราวให้มีชั่วคราวนะครับ
ค่ะ
ท่านที่มีใบป2เนี่ยก็สามารถเอาใบป2เนี่ยไปขอสป9สป2ไปขอสป9ในพื้นที่เขตที่ท่านอยู่
ค่ะ
มันจะมีเป็นเขตของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
ค่ะ
ก็เตรียมหลักฐานสารพัดไปด้วยบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ที่ดินนะต้องเป็นที่ดินของตัวเองด้วยนะครับ
อือฮึอือฮึ
ไปเช่าบ้านอยู่เขาก็ไม่อนุญาตให้นะครับต้องเป็นที่ดินของตัวเอง
ค่ะ
ต้องเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้องมีโรงเรือนที่มาตรฐานเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจสอบ นะครับจนถึงขั้นตอนนี้ก็จะมีออกใบอนุญาตหรือไม่
อ๋อ ค่ะ
ประเด็นที่2นะครับ ถ้าไม่มีสป2ทำยังไง พระราชบัญญัติคุ้มครองปี2535เนี่ยก็เปิดโอกาสไว้ให้ไปซื้อขอซื้อพ่อแม่พันธุ์จากทางกรมอุทยานโดยตรงได้เลย
ค่ะ
ก็ไปถึงก็ไปขออนุญาตกรอกแบบสอบถามเขียนโครงการทุกอย่างนะครับ ก็สามารถขออนุญาตมาเพาะพันธุ์ได้
คือกรณีแรกก็คือ ก่อนหน้าที่จะมีพรบคุ้มครองสัตว์ป่าออกมา
ประมาณปี 2500 ใช่ครับผมประมาณปี
อะฮะ
35 เปิดครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มาเมื่อปี 2546 เปิดเป็นครั้งที่2นะให้ใครที่มีอยู่
ที่ทางกลุ่มอนุรักษ์เขาเรียกว่าอะไรนะนิรโทษกรรม
ทำนองนั้น
<laughs> สำหรับผู้ครอบครอง
ประมาณนั้นนะครับ ให้มาขึ้นทะเบียนนะครับก็จะมอบสป2ให้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็สป2เนี่ยปัจจุบันนี้ที่ถือครอบครองอยู่ก็เยอะมาก ทางสมาพันธ์เนี่ยพยายามที่จะผลักดันให้คนกลุ่มนี้ที่มีสป2ซึ่งง่ายกว่า
ค่ะ
ไปขออนุญาตเพาะพันธุ์ง่ายกว่าพวกที่ไม่มีเอกสารอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ให้มาเพาะพันธุ์กันเยอะๆแล้วลูกนกที่ออกมาเนี่ยก็สามารถไปขอ
อือฮึ
ขึ้นทะเบียนได้นะครับ ก็ไปออกสป2ได้อีก แล้วก็สามารถถ่ายโอน ให้คนอื่นไปเลี้ยงได้ไปขึ้นทะเบียนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ค่ะ อือฮึ
คือเราไม่เน้นจากป่าอยู่แล้วครับ
อือฮึ
ชื่อจะมีอยู่ก็ได้ไม่เป็นไรไม่มียิ่งดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าถ้ามันมีอยู่เอา ออกไปไม่ได้เนี่ยเราก็มีช่องทางในการเพาะเลี้ยงซึ่งทางเรา ก็ส่งเสริมอยู่ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาโรดโชว์เดินทั่วประเทศหมดนะครับ
ค่ะ
และกิจกรรมต่อไปเนี่ยหลังจากเราได้เพาะจำนวนหนึ่งซึ่งเยอะมากแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวที่เขาเรียกว่า มันไม่ใช่ตัวที่เราจะเอามาผสมพันธุ์นะครับ คือคัดที่ว่าคัดออกไปเป็นเกรด B เกรด C แล้วก็จะดันกลับสู่ธรรมชาติไป
ค่ะ อือฮึ
ครับ
อย่างอันนี้เคยผ่านข้อมูลมาเหมือนกันว่านกเลี้ยงเนี่ยถ้าเพาะแล้วก็จะคืนสู่ป่าในความเป็นจริงมันคืนได้ไหมคะ
ครับ
ความจริงก็คืนได้นะครับคืนได้
อืม
ในหลายๆที่เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าเขาเจตนาหรือไม่เจตนาจะคืนนะครับอาจ จะหลุดหรืออะไรก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็
อืม
ความจริงมันก็เป็นนกที่ปรับตัวไม่ยากมาก
อืม
นะเทียบกับนกหลายชนิดเนี่ยนกหลายชนิดถ้าเกิดในที่เพาะเลี้ยงเนี่ย จะไม่มีโอกาสอยู่รอดในธรรมชาติเท่าไหร่
ค่ะ
นะแต่นกจำพวกนกปรอดเนี่ยก็โอกาสอาจจะสูงกว่า
ค่ะ
นกประเภทอื่น
อือฮึ
บ้างครับ
ค่ะ ก็ยังดีกว่าที่จะมีการ คือการปล่อยคืนกลับไปบ้างก็ยังดีกว่าที่จะไม่มีเลย
ครับ ครับคือปล่อยคืนเนี่ย มันก็มีข้อที่ต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนกสายพันธุ์ปกติตามธรรมชาติแล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหามากเท่าไหร่แต่ในปัจจุบันผมก็ทราบว่ามีคนที่นำนกปรอดต่างสายพันธุ์มาผสม
อืม
อย่างเช่นเอานกปรอดหัวโขนมาผสมนกปรอดหน้านวล
ค่ะ
ปรอดหัวโขนผสมนกปรอดคอลายนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดสายพันธุ์ลูกผสมที่มัน สายเลือด DNA อะไรมันจะแปลกออกไป
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้านกแบบนี้หลุดออกไปสู่ธรรมชาติเนี่ย มันจะมีผลอะไรต่อไปในอนาคต
อืม
การที่เอานกเลี้ยงมาอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อดีอย่างเดียวนะครับอย่างเช่น ในกรุงเทพเราเห็นนกพิราบเนี่ยดั้งเดิมมันไม่ใช่นกพื้นถิ่นของกรุงเทพนะครับ
ของกรุงเทพอืม
มันก็เริ่มมาจากคนที่เลี้ยงนกพิราบเลี้ยงนกแข่งบ้างอะไรบ้าง
อืม
เสร็จแล้วพอมันคือนกพิราบเนี่ยมันปรับตัวง่ายง่ายมากนะ
ค่ะ
ง่ายมากมันก็ออกลูกออกหลานคราวนี้กลายเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมไปนะฮะกลายเป็นปัญหาว่าบางที่นกพิราบมันล้นมันประชากรมันเยอะมากนะ
อ่าฮะ เยอะมาก ที่ต้องขนจากสนามหลวงไปอ่าฮะ
ครับทีนี้พอขนไปบางทีคนที่แบบ ใจรักสัตว์โอ้จะเอาไปทำอะไรเอาไปฆ่าแกงหรือเปล่าโอ้ก็เป็นปัญหาด้านผลกระทบด้านจิตใจ
ตอนรู้สึกตอนนี้เอาไปเลี้ยงอยู่ที่ลาดพร้าว
ของคนจำนวนหนึ่งอีก นะฮะ ใช่ครับ <laughs> ก็มีปัญหา กับเรื่องนี้ด้วยนกเขาชวาเองในอดีตภาคกลาง
ค่ะ
ภาคอีสานภาคเหนือ ไม่ใช่นกพื้นถิ่นนะฮะนกเขาชวาเนี่ยมาจากทางใต้
ค่ะ
ทางใต้เป็นนกประจำถิ่นของที่นั่นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่มันปรับตัวง่ายนะ
อืม
ก็กระจายไปทั่วประเทศนะกระจายไปทั่วประเทศ
อืม
เราก็ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรแน่ชัดแต่ว่าในต่างประเทศมีบางกรณีนะฮะอย่างเช่น ในนิวซีแลนด์เนี่ยเป็ดที่คนยุโรปเอาไปจากยุโรปนะเป็ดเขาเรียกเป็ดมาลาดเนี่ยเป็นเป็ดธรรมชาติพื้นเมืองของยุโรปเอาไปเลี้ยงนะ
ค่ะ อืม
ปรากฏว่ามันไปแย่งพื้นที่อาศัยของเป็ดพื้นเมืองนิวซีแลนด์นะไปแย่งแล้วบางทีไปผสมข้ามพันธุ์อีกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความที่มันสามารถแย่งคู่เก่งแย่งอาหารเก่งคราวนี้เป็ดพื้นเมืองนิวซีแลนด์เป็ดธรรมชาติพื้นเมืองเนี่ยเริ่มมีปัญหานะเริ่มมีปัญหาประชากรลดลง
อืม ค่ะ เหมือนกับกรณีอันนี้ก็เคยเกิดในไทยเรื่องของเต่า ที่เป็นเต่าเต่าเลี้ยงเต่าเรียกอะไรนะเต่านินจาของญี่ปุ่นที่มีคาดแดงๆไปปล่อยในธรรมชาติ
ฮะ เต่า ฮะ
ทางญี่ปุ่น
ครับเต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่นครับ
เต่าญี่ปุ่นเนี่ยนะ
สัตว์ ปลาซักเกอร์หรือว่า
อืม
พืชนะเรามีปัญหากับสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นเนี่ย
อืม
พอมากพอสมควรที่ผ่านมา
แล้ว แล้วสิ่งมีชีวิตต่างถิ่นนั้นก็มีความสามารถในการปรับตัวที่ดีด้วย
บางชนิดนะฮะและอีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ
ค่ะ อืมเพราะว่าไม่ใช่ถิ่นเขาอืมอืม
นะคือในธรรมชาติแต่ละที่ฮะ มันก็จะมีศัตรูตามธรรมชาติที่
ค่ะ
จะควบคุมประชากรของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้พอไม่มี
นี่ คือข้อกังวล
สบายเลยครับ
ของทางสมาคมอนุรักษ์นกว่าถ้าสมมติว่ามีการ คือเข้าใจในเจตนาดีตรงนี้ที่จะส่งคืนอ่าฮะ
คือจริงๆแล้ว เข้าใจครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ค้นพบนะครับผู้เลี้ยงผู้เพาะเลี้ยงไม่ค้นพบว่าทำยังไงนกที่เราเพาะออกมาเนี่ยมันจะไปอยู่รอดตามธรรมชาติได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าเรา
คือมันจะมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงหลังเนี่ยมาค้นพบเพราะว่าเนื่องจากมีการเพาะกันเป็นจำนวนมากแล้วกรงเล็กๆเนี่ยมันใส่ไม่พอ
อืม
ก็เอาไปใส่กรงใหญ่แบบ3เมตรคูณ3เมตรนะครับแล้วก็ให้มันอยู่รวมกันนะครับเอากล้วยโยนให้ที่พื้นมีน้ำให้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะ อืมอืม
ปรากฏว่านกพวกนี้เนี่ยออกไปสู่ธรรมชาติแล้วใช้ชีวิตอยู่ได้
เพราะว่าให้เขา
เหมือนนกตามธรรมชาติแล้วเห็นคนก็บินหนี
อืม
ครับ
เพราะ
เพราะว่าคนไม่ได้เข้าไปอยู่ใกล้เขาแล้วเขาก็ใช้ชีวิตรวมกลุ่มกัน
อืม
มีนกโตนกเล็กมีมันก็จะถ่ายทอดสัญชาตญาณให้กันและกันนะครับนี่เป็นประเด็นเรื่องการปล่อยสู่ธรรมชาติ
อืม อืม
ส่วนประเด็นเรื่องข้ามสายพันธุ์เนี่ยผมคิดว่า ในธรรมชาติเองมันก็มี
อืม
นะครับมันจะมีมากมีน้อยนี่มันต้องมีแน่นอนข้ามสายพันธุ์เพราะถ้าเราผสมข้ามสายพันธุ์ได้ในธรรมชาติมันต้องมีมันต้องแอบไปมีกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องข้ามสายพันธุ์นะครับความรักมันกั้นกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ส่วนเรื่องปริมาณเนี่ยผมอยากเรียนว่าเป็นความใฝ่ฝันของพวกเลี้ยงนกกรงหัวจุกอย่างมากให้มันบินให้เยอะอย่างนกพิราบทีนะครับ
อืม
ให้มันเยอะอย่างนั้นนะครับมันจะได้นำชื่อออกจาก
อืม
บัญชีท้ายพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่าสักที
ค่ะ
นะครับมันจะได้หมดจากการสูญพันธุ์ไป
อืมมองอย่างนี้นะคะน้องป่าน อย่างกรณีอันนี้คือพูดถึงคนที่ลงพื้นที่จริงๆไปดูไปอะไรอย่างนี้นะคะเรื่องการข้ามสายพันธุ์มันมีเนาะในธรรมชาติ
ครับ คือในธรรมชาติเนี่ยมันโอกาสที่มันจะผสมข้ามสายพันธุ์เนี่ยมันมีน้อยครับเพราะว่า
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะที่มีการผสมข้ามสายพันธุ์ ในนกเลี้ยงเนี่ยเป็นเพราะว่าคนเอามันมาเจอกัน
ค่ะ
เหมือนบังคับว่ามัน คือต้องอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็ไม่มีโอกาสที่จะแบบ
อืม
ไปเจอไอ้ชัวคู่ของมันเองจริงๆ
ไปเจอคู่ อ่า อืม
ซึ่งนกแต่ละชนิดเนี่ยอย่างพวกนกปลาหลอดมันเป็นพวกนกที่ร้องเพลงในการเรียกคู่มัน
เลขคู่
คือแต่ละชนิดมันก็จะชอบเสียงร้องของชนิดเดียวกันกับมันอยู่แล้วโอกาสที่จะมีการผสมข้ามพันธุ์ในธรรมชาติเนี่ยก็มีน้อยมากครับ
อืม ค่ะแล้วถามว่าอย่างที่คุณพรเทพได้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันข้ามสายพันธุ์กัน
ครับ
ลักษณะ DNA หรือว่าอะไรนิสัยอะไรมันเปลี่ยนไหมคะ
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง น่าจะแบบเป็นเหมือนก้ำกึ่งระหว่างสองชนิดชนิดพ่อชนิดแม่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
อืม
คิดว่านกที่เป็นลูกผสมระหว่างสองชนิดเนี่ยน่าจะ เป็นหมันสูง
อ๋อ
ก็คือน่าจะผสมพันธุ์ต่อไม่ได้
อือฮึ
อะไรแบบนี้ครับแต่
ชั้นที่สองประมาณชั้นที่สอง
ค่ะ
อืม
จะเป็นหมัน
อืม เพราะอะไรคะ
ยังค้นไม่พบครับ
<laughs> ยังต้อง
ขออีก2 ปี
ยังต้องศึกษาต่อ
ขออีก2 ปีครับผม
อ๋อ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 
สัตว์มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกกรณี
ค่ะ
ครับมันก็
อืม
เราก็ยังมีหลายอย่างที่เราไม่รู้เกี่ยวกับสัตว์
มีเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นการแบ่งก็คือว่านกปรอดเนี่ยอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่ามันมีลักษณะพื้นที่ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างเช่นนกปรอดหัวโขนเนี่ยมันอยู่ป่าชั้นรองนะหรือป่าละเมาะ
ค่ะ
แต่ว่านกปรอดคอลายที่บางคนเอาไปผสมเนี่ย
อืม
มันอยู่ในป่าดงดิบ
ค่ะ
มันอยู่ในป่าชั้นในเข้าไปโอกาสที่มันผสมข้ามพันธุ์เนี่ยมันถูกแบ่งด้วย
ค่ะ
ลักษณะภูมิประเทศอยู่แล้วนะครับก็โอกาสจริงๆมันยากพอสมควร
พื้นที่ ที่อยู่ อือฮึ
<coughs> แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่า นอกเหนือจากว่า ประชากรเยอะเนี่ย
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าดีเสมอไปนะครับประชากรเยอะเนี่ย คือในธรรมชาติเนี่ยสิ่งมีชีวิตมันมีจุดสมดุลของมัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า อย่างสมมติ โอ้เมืองไทยเสือเหลือน้อยเราอยากให้เสือเยอะนะโอ้ถ้าวันหนึ่งเสือมันเต็มเขาใหญ่เนี่ย คราวนี้กวางจะเดือดร้อนใช่ไหมกวางจะเดือดร้อน
ค่ะ อืม
นกปรอดเยอะเนี่ย แมลง อาจจะเดือดร้อนนะ
อือฮึ
มันก็มีจุดสมดุลของมันนะฮะตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ผมคิดว่าคนอนุรักษ์ต้องการเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เพาะแล้วก็ปล่อยออกมานะตรงนั้นเนี่ย ทำไปก็น่าเป็นห่วงในบางจุดอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะเห็นมากกว่าก็คือว่าไม่มีการรบกวนประชากรนกในธรรมชาติไม่มีการคุกคามประชากรนกในธรรมชาติ
ค่ะ อืม ให้ธรรมชาติคงสมดุลอยู่
ครับสมดุลธรรมชาติให้มันดูแลตัวเองมนุษย์เข้าไปยุ่งเกี่ยวให้น้อยที่สุดนะครับ
อืม ค่ะ อืมนี่ค่ะ ปิดท้ายกันคุณต่อคะ
ค่ะ
กบนอกกะลาในวันศุกร์นี้นะคะอะไรบ้างที่เราจะได้เห็นในนั้นหลังจากที่เราได้พูดคุยกับหลายๆฝ่ายแล้ว
ค่ะ อืม ก็อย่าง ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าก็
อืม
กบนอกกะลาตอนที่ นกกรงหัวจุกตอนที่2เนี่ยค่ะก็จะยินดีที่จะเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาบางประเด็นที่
ค่ะ
ได้พิจารณาแล้วว่าเราขาด
ค่ะ
เราบกพร่องไปจริงๆในมุมนี้ที่คิดว่าการเพิ่มเข้าไปเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีผลเสียกับฝ่ายใดเลยคือเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายจริงๆอันนี้ก็ยินดีที่จะเพิ่มให้เลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ดูให้นะคะแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับทางสมาคมของ กลุ่มอนุรักษ์ซึ่งจริงๆมีหลายๆสมาคมแต่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องเลือกนะคะก็ได้พี่อมรที่ตอนแรกก็ว่าจะได้เจอกันวันนี้ด้วยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนที่ได้พูดในมุมของการอนุรักษ์
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เป็นห่วงกังวลเช่นเรื่องประชากรนกที่ยังอยู่ในป่า
อืม ค่ะ
ว่าถ้าคนจะเลี้ยงเราก็อย่าไปรบกวนนกป่าเราก็จะเลี้ยงด้วยนกเพาะ
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะแล้วก็วิธีการต่างๆที่จะเลี้ยงนกเหล่านี้ได้อย่าง ได้อย่างถูกต้องเลี้ยงแบบ รักนกอย่างจริงใจ
ค่ะ
<laughs> ไม่เลี้ยงเพื่อความสุขตัวเองเลี้ยงด้วยความสุขของนกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็จะยินดีเพิ่มเติมให้นี่ก็จะออกอากาศในตอนที่2
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองและจุดยืนของแต่ละฝ่ายที่มีต่อเรื่องราวของนกปรอดหัวโขนหรือนกกรงหัวจุกคำตอบน่าจะอยู่ในใจของผู้ที่ได้ฟังการพูดคุยของเราในวันนี้นะคะแล้วก็เพิ่มเติมกันได้ที่กบนอกกะลา
ค่ะ ใช่
วันศุกร์นี้ที่จะได้ดูว่าเนื้อหาจะครบถ้วนสมบูรณ์
ค่ะ
ตามใจทุกฝ่ายหรือเปล่านะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านนะคะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์กันแบ่งความคิดเห็นกันนะคะเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในสังคมนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สำคัญที่สุดขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามในวันนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Mango Mango สวัสดีค่ะ